เดือดมากค่ะ โบแวนด้า จวกสื่อดัง ความผิดชอบชั่วดีมีบ้างไหมจ๊ะ เป็นคุณแม่ที่น่ารักอ่อนโยนที่สุดสำหรับคุณแม่โบแวนด้า คุณแม่คนสวยของน้องมะลิ ที่ไม่ว่าจะเป็นการให้สัมภาษณ์ หรือออกไปพบปะแฟนคลับ ก็จะยิ่งทำให้แฟนๆรู้สึกหลงรักในทัศนคติและความน่ารักเป็นกันเองของแม่โบค่ะ จนล่าสุดนี้มีเรื่องราวที่ทำให้แม่โบนั้นถึงกับเดือดหนักมากโดยมีข่าวพาดหัวว่า ขอดูแลแทนพ่อปอทฤษฎี โฉมหน้าคุณเอกผู้ที่คอยเคียงข้างแม่โบและทายาท ทำให้แม่โบถึงกับบอกว่าไม่ให้เกียรติคนที่ยังมีลมหายใจไม่พอ ยังไม่ให้เกียรติคนที่เสียชีวิตไปแล้วอีก เอาความรู้สึกของคนอื่นมาหากิน ถ้าเขียนพาดหัวข่าวแบบนี้ คงไม่ต้องถามหาจรรยาบรรณของคนที่เขียนข่าว ความผิดชอบชั่วดีมีอยู่ในจิตสำนึกของคนเขียนข่าวบ้างไหมคะไม่คิดถึงใจของโบก็กรุณามีจิตสำนึกคิดถึงลูกของโบบ้างนะคะ ถ้าเขามาเห็นและอ่านข่าวนี้จะรู้สึกยังไง แย่ พร้อมกับแนบรูปภาพประกอบและระบุแคปชั่นว่านั่งเทียนเขียนข่าวความผิดชอบชั่วดีมีบ้างไหมคะ ท่ามกลางแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วยกับสาวโบและวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากค่ะ